รองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ายืนยันผลพิสูจน์หลักฐานอาวุธปืนที่ยึดได้นะคะ ซึ่งเป็นอาวุธที่ใช้ทำลายประชาชน แล้วก็มีประวัติในการเชื่อมโยงนะคะ เหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ พันเอกขออภัยค่ะพันเอกเอกวริศ ชอบชูผลรองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าเปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ของตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาเวลาประมาณเที่ยงคืน 20 นาทีค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้เข้าไปดำเนินการในการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ของบ้านเปาะยานินะคะ ส่งผลทำให้นายนัสรูเราะ สะมะค่ะเป็นผู้เสียชีวิตที่ เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุ ภายหลังจากมีการตรวจยึดอาวุธปืนนะคะ เป็นปืนพกขนาด 9 มิลลิเมตร ก็ส่งไปตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ
สำหรับผลการตรวจสอบนะครับก็ยืนยันว่าอาวุธปืนกระบอกดังกล่าวนะครับมีความเชื่อมโยงกับคดีความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างน้อย 2 เหตุการณ์ครับทั้งนี้นะครับเหตุการณ์ยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจในปี 2560 และเหตุการณ์นะครับ สำหรับยิงจุดตรวจชรบปี 2562 ซึ่งผู้เสียชีวิตนะครับรวมมีผู้บาดเจ็บเนี่ย15 รายด้วยกัน โดยทางด้านของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ก็ยืนยันนะครับว่าการปฏิบัติเนี่ยก็เป็นไปตามกฎหมาย แล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนหากว่าพบนะครับเหตุการณ์หรือว่าผู้ต้องสงสัยนะครับก็สามารถที่จะแจ้งเบาะแสไปได้ครับที่สายด่วน 1341 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ